ป๊าดเห็นแต่จะกินเบิดแบบนี้ เต็มถาดเลย คนป๊าดปักหลายเลย นี่เมนูที่เราจะกินด้วย ตึม ป่นปลาดุก แล้วก็อีกหนึ่งเมนู ไอ้ส้มผักผักดองนี่จ้ะ
ส้มผัก
นี่เด้มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันจ้า เต็มถาดเลย
สวัสดีครับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มามาเบิ่งเฮ็ดที่เราหากันมานี่ เทใส่ถาดให้พี่น้องเบิ่งก่อน แต่เฮ็ดดอกตะเอะตะแอะเทเด้ โอ้โอ้เฮ็ดไข่ซ้ำ เลยจับออกทีละดอกได้สายหูดได้เทโลด ดอกมันน้อยนี่แหละ มันบ่ช้ำจ้ะดิคุณนะไปบักยางมานำแต่ว่าออกแนวช้ำๆแหละ เสียมาเพาะไว้โอ้ โหพี่น้องจ๋าเต็มถาดเด้อมันบ่ได้หน่อยเด้อตะกร้าเฮามันออกทรงเป็นเหลี่ยมๆเนาะบอกเคียนเนาะโอ้ จ้ะดูนี่โอ้ เต็มถาดเลยเด้อ ติ๊กสิมาเหล่าขายจักหน่อยเพราะว่าในป่าเฮาก็บ่ได้ถึงกับ เออตัดให้แบบดีเนาะนี่จ้ะ เห็ดผึ้ง หลากหลายชนิดดอกตะเอตะแอะสติ๊กเสียไปทำเมนู นึ่ง เดาจักหน่อยส่วนมากก็ได้เบิดแล้วแหละ นี่จ้ะ มือนี่เพิ่นว่ามันสิฮ้อนคักเด้เนาะบ่เคนเนาะ
อืม
กรมอุตุอะ บ้านพี่น้องกี่องศารายงานด่วนเลย บ้านสาวติ๊กหันอู้ตอนนี้ฮ้อนขนาด
ยังสี่สิบกว่าอยู่มัน
พุ่นน่ะ ดอกเห็ด ตาสะออนได้ออกเป็นช่อๆช่อๆอยู่ อย่างเป็นช่อก็เป็นคู่เป็นคู่อยู่ ดอกเห็ด คนก็หลายคัก โอ้ท้องห้องเลยตีบ่เคน ใจเย็นใจเย็นเนี่ยแบบนี้เอาได้เลย นี่เห็ดผึ่งหวายหรือเห็ดผึ่งขาลาย หลากหลายเนาะยังบ่เห็นแต่นกยุงเลยเนาะบ่เคนเนาะ
ยัง
นกยุงนี่ต้องรอแบบ ไอ้นั่นบ่ ได้ ฝนชุกอีหลีพอเลยเนาะ ฤดูแบบฤดูฝนอีหลีพอเลย มิถุนาพอเลยนกยุงจังเริ่มออก ได้แบบนี้ก็เอาเลย พี่เล็กเห่ายัง
เอาแมว เดี๋ยวเบิ่งแมวก่อน
เดาขาวเอาไปล่าง ชิ้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง หนึ่งกินกับป่นปลา บอกเคนมาถึงบอกเคนไปหว่านแหให้เลยอยู่สระอยู่โบเฮาที่เฮาเลี้ยงไว้ให้เลยจ้ะ กินก็ไปเอามา ปลาที่เลี้ยงไว้ ปลาดุกเนาะบอกเคนเนาะ
ปลาดุก
ปลาดุกนาที่ลงตุ่งเลยจ้ะ ส่วนปลาดุกที่เอามาเลี้ยงจับขายไว้แล้ว เดี๋ยวเราฝนมาชุดนี้กะ คักๆเต็มสะแล้วก็สิเอาปลาดุกมาเลี้ยงคือกันเลยเนาะบ่าวเคนชุดแรกเนาะ เลี้ยงนำกันได้แล้ววะเนาะ
ได้
ปลาดุกนากับ โอ้หลากหลายเลยเด้เห็ดผึ้งมือนี่แต่หลักๆจะเป็นเห็ดผึ้งข้าวก่ำนี่เนาะ เห็ดผึ้งดอกสี อ่ำๆนี่ เด้ อืมขานี่ ก็สิแซ่บคัก เป็นตันๆยำกึบๆเลยนี่
ดอกอ้วนๆ
อืม ถ้าเจอใหญ่หลายก็บ่แซ่บนี่เห็ดต้องกินรุ่นนี้ แต่ว่ามันหักเลือกบ่ได้เนาะ มันต้องเอาทั้งน้อยทั้งใหญ่เจอทั้งน้อยทั้งใหญ่ หลากหลายชนิดหลากหลายรุ่นหลากหลายวัยกันไป อ่ะสาวติ๊กขอตัวตัดขาแล้วเอาไปหนึ่งจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องมาแซ่บนำกันเนาะ
ได้หลายอยู่
ป๊าดเห็นแต่สิกินเบิดบัดนี้เต็มถาดเลย คุณนะ กินบ่เบิดก็ใช้ฟิตไว้แกงเนาะเก็บไว้แกง คุณนะพี่น้องจ๋า
เห็ด ผึ้งอันนั้นแบบเรานึ่งเป็นสีดำเนาะ
เป็นสีดำคุณนะสาวติ๊กสิบคุกรสดีแล้วจ้ะเพราะว่า เหลือกินสาวติ๊กจะเอาไปแกง ไว้ไปแกงพุทธปาดปักหลายเลย นี่เมนูที่เราจะกินด้วย ตึม ป่นปลาดุก แล้วก็อีกหนึ่งเมนู ไอ้ส้มผักผักดองนี่จ้ะ
ส้มผัก
นี่ดิมามาพี่น้องมาแซ่บนำกันจ้าเต็มถาดเลยมามาพี่น้องมาแบบนี้
งามเลย
อุ้ยฮ้อนอีหลีพุ่นนะ ออกจากเตามาหนึ่งเฮ็ดเฮ้ยคือสิสุกนี่ มาเด้อมาเด้อมันไผไปป่านำมากินนำกันเด้อจ้า
ฮ้อนฮ้อน
เอาเห็ดเอาเห็ดคุยป่นคุยแจ่ว อืมอืม ถึงเห็ดอย่างคือขม
ขมนิด
หืม
ๆขมนิด
อืม
ๆดอกสีม่วงๆนี่ก็ขมนะ
บ่
นิดๆดอกสีดำนี่ก็ขมนิด
ฮะ บ่แม่นน้ำผึ้งหวานติ
ๆ หรือว่ามันมันปนกันแหละน้ำมันปนกันบ่
อ๋อ ก็บ่ถึงกับขมแห้งได้แต่ว่าเนาะ เอาไปเบิ่งคลิปดอกใดที่เราเก็บแล้วว่ามันขมมันบ่มีเห็ดมันบ่มีเห็ดผึ้งยูคานะ
อืม เนี่ยมันปนกันเนี่ย
เห็ดขาลายบ่
ขาลายพอดีแซ่บแต่ว่า
อืม น้ำมันไหลหากันทั่วสจึงหนึ่งเอาเนาะ เห็ดผึ้งขาลายนี่ละขมเนาะ
พอดีแซ่บ
อื้อหือ ขมไปเลยเพิ่งขอละ ขมบ่แห้ง อันนี้ไม่ให้ไข่
อืม
บ่เคนผัดกะเพรานำ ไข่ดาว พยายามกินบ่แล้วหนึ่งเฮ็ดน้ำสติ๊ก บ่ว่ากันจ้ะ เข้าใจ คนภาคกลางเนาะไม่กินอาหารบ้านเฮาบางเมนูเพิ่นก็กินบ่แล้วได้พี่น้องต้องเข้าใจได้คือสติ๊กกินอาหาร ข้าวเจ้า กินอาหารภาคกลางอะไรบางเทื่อก็บ่อิ่มต้องอยากกินตำหุ่งข้าวเหนียวหั้นนะอารมณ์ก็ประมาณนั้นคือกัน แต่ก็บ่ได้ทุกเมนูดอกบางเมนูบ่เคนก็กินอิ่มเนาะ บางเมนูก็บ่อิ่ม เหมือนมันบ่อยู่ท้อง
อืม
มะเขือแล่นไปเก็บมันกินคือสิสุกนี่มะเขือก็
อืม นุ่มมาก
ตอนนั่งกินข้าวตอนนั่งถ่ายคลิปนี่เที่ยงตรงพอดีเลยร้อนมาก
ร้อนมาก
มีลมนะบ่แม่นว่าบ่มีนะ
ลมฮ้อน
แต่แม่น แต่ลมหันแบบลมร้อน พัดเอาความร้อนมา อืมผักกาดซื้อเพิ่น อืม ถึงน้อยเดือนสงกรานต์แล้วบอกเคน
นุ่มเหรอ เป็นฮ้อน
ใส่รถไถเลย
เป็นฮ้อน
<laughs> ร้อน
เป็นฮ้อนแห้ง
อืม เปิดประทุนเลย
อืม
<laughs> ดูแลสุขภาพนำเด้อพี่น้องช่วงนี้อากาศร้อนอีหลี
เดี๋ยวเขาเริ่มเกณฑ์ทหารแล้ว
อืม
ไม่ทำกัน
อืม
มาทำวันที่เก้า
อืม
อำเภอ
ตัวใดนี่บอกเคน นี่
ไม่รู้
สีใดนี่ที่เขาเก็บออกมาดำๆนี่
สีม่วงๆเหรอ
บอก
ขามอ่ำเหรอ
อ๋อที่ออกเป็นช่อๆค่ะ
อืม
ขม
ก็เป็นเจ้าชอบ
ขมนิดๆอืมก็บ่ขมนะ
อืม
สงสัยสงสัยอันนั้นแหละถึกเนาะหวดถึกเนาะ หนึ่งเห็ดผึ่งขมใส่น้ำ เห็ดผึ่งขาลายมันก็เลยถือกัน
ง่ายแบบนี้
อืม เห็ดไข่
แค่ดอกเดียว
<laughs> เออสิบดอกห้าดอกแล้วพ่อปนพี่น้องว่ะ
บ่รู้ว่า บ่รู้ว่ายาม เฮ็ดดินออก เฮ็ดก่อเฮ็ดหยังออกมันจะออกหลายก็บ่จักเฮ็ดข่าเฮ็ดไข่มัน
นะ
พร้อมเฮ็ดดินแบบนี้นะ
อืม พี่น้องก็แซวแข่งกันกับน้องอิ๋ว
<laughs>
<laughs> ลูกก็มาแม่ก็มา
ใกล้ก็อยู่บ้านเราแล้ว
ปักใส่ก็ออกแล้ว แต่เห็ดใต้ขอบอกแซ่บ
<chuckles>
บ่แซ่บ <laughs> อีหลี บ่สู้เห็ดอีสานขอบอก แต่บ่มีก็กินได้เนาะ
ไหน
เห็ดบ้านเฮามันสิเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของอีสานเรามันแซ่บ แต่มันเป็นจั่งใดดอก เห็ดใต้มันจะจืดมันบ่หวานเท่าที่ควรเนาะ อืม เอา
ฮ้อน
อืมฮ้อน กินข้าวแล้วขึ้นอยู่ในบ้านบ่ใครแน่
ฮ้อนอากาศ อันตราย
โรคที่มากับความร้อนก็คือนั่นแหละเนาะ
อืม
ฮีสโตรกอย่างเพิ่นหั่นแหละเนาะ
นี่สโตรก
ฮีสโตรก ว่าบ่ถือ
ขาดน้ำ ขาดฮ้อน
ไปป่ามาดงช่วงน้องพกน้ำคือพี่น้องบอกนั่นจ้ะ
ช็อก
สั่นเลยเด้มันร้อนแบบหัวใจเต้นตึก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 คือสิช็อก
อืม
ออกแล้วออกเอ๊ะ
ดีก่อนหน้านี้ยังมีฝนมาช่วย
เนาะ
ให้ดินไม่ร้อนเกินหา
อืม ทงไร่ทงนายังเขียวอยู่เนาะ
ถ้าบ่มี ถ้าบ่มีฝนเลยโอ้ยคือสิอบอ้าวเข้ากันดินก็ร้อนพอดินหา
อืมคือบ้านพี่น้องที่บ่ได้ฝนเลยเนาะ
คลายความร้อนขึ้น
ทั้งร้อนทั้งแห้งน่ะ
คลายความร้อนขึ้นมาเลย
อันนี้ตื่นเช้ามายังเป็นหมอกได้พี่น้อง
อากาศเย็นอยู่
อากาศขึ้นหนาวๆตอนเช้าค่ะ สวยขึ้นมามันจะร้อน ตกกลางคืนกะ อบอ้าวอยู่
อืม
ลึกมากับใครแน่ เพราะว่าต้นมงต้นไม้เขียวแตกใบช่วงนี้ เล็งหาดอกน้อยๆเลือกกินได้เนี่ย <laughs> แต่ดอกบานเนี่ยมันจะเข้ากับเปรี้ยวกับป่นดอกน้อยต้องไว้แกง
แม่น
หนึ่งเป็นดอกเลย ว่าสิแกงค่อยผ่าเอา เห็ดผึ่งก็จักซื้อหยังตัวซื้อหยังแน่ฮู้แต่ว่าเห็ดผึ่งนี่แหละก็คือพอ
หลาย <laughs>
เรียกเห็ดผึ้งหรือเห็ดผึ่งพอ
รวมนะ
อืม มันกินได้พอทุกชนิดเนาะ
ชื่อ ชื่อย่อยๆเพิ่นจำบ่ได้ล่ะ
เนาะ
มีหลายสีเพราะ
แม่น ฮู้แต่ว่า เห็ดผึ้งคือกินได้ แค่นั้นพอ
อย่างมากก็จะแยกก็จะเป็นเห็ดผึ้งใหญ่ไปเลยเป็นตับเต่าไปเลยเนาะเห็ดผึ้งขมเห็ดผึ้งหวาน
อืม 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 อืมแซ่บแซ่บแซ่บ เห็ดยามนี้มันแซ่บจ้ะ มันคือหน้าแล้ง
อืม
มันมีฝนบานสติ๊กมันก็เลยออก หลายต่อหลายคนเอาคลิปเก่ามาลงติ <laughs> แต่ติ๊กก็เพิ่งตอบไปเมื่อกี้นี่ วันที่ก็บอกอยู่ได้บอกแต่ต้นคลิปพร้อมเออถ้าคลิปเดี๋ยวบอกวันที่นะพอเข้าใจแต่นี่บอกวันเดือนปีเพิ่นก็ยังถามว่าคลิปเก่าบอกคลิปเก่าบอกอยู่
คนเต็มป่าอยู่
อืม ฝนตกฝนตกก็บอกว่าฝนตกเพิ่นไม่ได้ไปเบิ่งคลิปเก่าๆเขาเนาะเพิ่นมาเบิ่งคลิปเก็บเห็ดเลยนะ
ฝนตก อืม ช่วงเฮ็ดเก็บเฮ็ดเลยธรรมดาเลย เป็นบ้านเขาออก มีห้อยพ่อค้ามารับผม
อืม
เปิดท้ายรถกิโลตั้งเลยเนาะ
อืม
บางคนแบบหาขึ้นมาแบบได้หลายเนาะ
แม่
เอากินนิดหน่อยแบ่งขายเลยแบบนี้ โอ้ แน่นอนมีพ่อค้ามารับ อยู่แปลงเลย
อืม
หน้าป่าเลย
อืม เพิ่นรับไปขายในเมืองพุ่น สมมติเพิ่นรับมาสามโมงไปขายสี่ห้าร้อยพุ่น
เพราะว่ามันยามนี้เนาะ
น้ำมันแบบ
หากินยาก
หากินยาก เพิ่นก็แซ่บนำ หนึ่งแล้วรักที่รู้คือมันบ่แยะ
อืม
มันบ่แยะคือมันบ่มีดินนะพี่น้องในใต้ดอกมันนะมันบ่ถูกฝน
มันมีดินมีทราย ถ้าฝนแห้งๆอ่ะ ทรายมันเด่นขึ้นเนาะ
แม่นถ้าฝนตกคุมือคุมือคือหน้าฝนนะเพิ่นว่าเฮ็ดหน้าฝนเนาะ
อืม
บางเทื่อหันเก็บๆอยู่ก็ยังฝนถูกฝนแบบนี้หันนะตากฝนเก็บก็มีบางเทื่อตกกลางคืนตื่นเช้าเราไปเก็บแบบนี้มันยังถูกเนาะแต่นี่คือฝนตกล่าสุดนี่ตั้งแต่มือลมพายุ
<laughs>
ที่คอกเป็ดเถียงนาเสาติ๊กถึกลมพายุแล้วก็หลังจากนั้นก็มีอยู่นิดหน่อย
บ่มีเลยอืม
แต่ว่ามันเป็นป่าหนามันบ่พอนั่นดอกมันพอจะชุ่มๆดินทรายมันเลยบ่ขึ้นถึกดอกเห็ดมันก็เลยกินแซ่บ
ก็มีหลายเรื่องขนาด ยังน้อยอยู่ก็มีเนาะ อืม สามสุดยอดเลยเพราะ
อืมฮะ ขนาดลมโชยได้มาทุกที่ทุกทางเลยตรงที่บอกเคยนั่งแต่มันเป็นลมฮ้อน
ลมฮ้อนไอฮ้อน
ไอฮ้อนมา หืมเอาก็กินข้าวกินน้ำแล้วมันขึ้นในเงินได้บอกเกณฑ์เลย
พักก่อนบ่ไหว
จ้า
อากาศแบบนี้ เอาครับคลิปนี้ขอแฝกไปเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจเลยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
แฝก บ่ญาติเบ้าดอก สวัสดีจ้า